I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard for the hits, coming no caps.
สวัสดีครับมาพบผมเช่นเคยครับปอบุญสอาดครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชม Next Gen Ranger Wildtrak เครื่อง 2,000 Single Turbo รุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 149,000 บาท สีพิเศษนะครับ Selena Orange และ Luxury Yellow นะครับ หรือสีเหลืองตัวนี้นั่นเองนะครับ ราคาบวกเพิ่มขึ้น 10,000 บาท รถพร้อมส่งมอบให้แล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมมีการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่อง YouTube Ford แต่งเต็ม by ปอบุญสอาดและเพจ Facebook Ford โปรโมชั่นจัดเต็ม by ตังเม เพื่อพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เราเริ่มจากทางด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ เป็นทรงแรปเตอร์นะครับ มีคำว่า FORD ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับทำเป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ และก็ยังมีไฟสิวให้อีกด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับหน้ารถในยามค่ำคืนนะครับผมครอบไฟหน้าตัวนี้นะครับ มีออกมาแล้วนะครับผมอุปกรณ์ตกแต่งตัวนี้ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED นะครับ ตัวนี้พร้อมใส่ครอบไฟหน้าสีดำเพื่อให้หน้ารถดูโดดเด่นเพิ่มมากขึ้น ไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับเป็นไฟ LED อีกด้วยนะครับผมกันชนหน้านะครับตัวนี้นะครับทำเป็นสีกาไฟนะครับ และก็กันแคร้งข้างล่างนะครับจะทำเป็นสีบรอนซ์นะครับทำให้หน้ารถดูโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เพิ่มมากขึ้น ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ 2,000 cc Single Turbo ให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร รองรับการลุยน้ำได้ถึง 80 เซนนะครับตัวนี้ และก็ยังมาพร้อมพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-Pass นะครับให้ความแม่นยำสูง เรามาต่อกันที่ในส่วนของทางด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับเดิมๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วให้อีกด้วยนะครับ เพื่อให้ดูข้างรถนะครับ ดูมีมิติดูบึกบึนเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะด้วยจากตัวถังของตัว Next Gen Ranger นะครับ ตัวนี้มีการขยายฐานล้อเพิ่มขึ้นอีกข้างละ 50 มิลลิเมตรนะครับ และก็โช้คนะครับอยู่นอกชัสซีนะครับทำให้การยึดเกาะถนน และสมรรถนะการขับขี่ดีขึ้นกว่าเดิมจากที่ดีอยู่แล้วนะครับผม ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ตัวนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ ขนาด 255 65 R18 นั่นเองนะครับผม เป็นแก้มตัวสีดำนะครับ ตัดด้วยขอบสีกาไฟนะครับ เขียนชัดเจนว่าเทอร์โบ กระจกมองข้างนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak ตัวกระจกนะครับฝาครอบกระจกตัวนี้จะเป็นสีกาไฟนะครับพร้อมไฟเลี้ยวที่มุมกระจกอีกด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับยังมีไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้อีกด้วยนะครับราวหลังคาครับตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ถึง100กิโลนะครับสายกางเต็นท์นะครับสามารถนำเต็นท์นะครับติดตั้งเสริมได้ที่บนหลังคาเลยทีเดียวนะครับ กันสาดตัวนี้เรามีให้ครบทั้ง4บานนะครับฟิล์มกรองแสงตัวนี้เป็นแบรนด์ Ultimate นะครับเป็นฟิล์มเซรามิก ทนแสง UV กันร้อนได้ดีทีเดียวนะครับเบ้ามือเปิดตัวนี้นะครับป้องกันริ้วรอยขณะเปิดประตูรถนะครับเรามีติดตั้งให้อีกด้วยสติกเกอร์ด้านข้างครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายโคลนนะครับผมลากตั้งแต่ประตูหน้าจนถึงท้ายรถเลยทีเดียวนะครับและยังมีคำว่า Ranger และ Wildtrak ตัวสีแดงให้อีกด้วยนะครับ เรามาต่อที่ในส่วนของทางด้านท้ายรถนะครับในการเปลี่ยนแปลงนะครับของตัว Next Gen Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมดิสเบรก4ล้อเลยทีเดียวนะครับและยังมีเบรกมือไฟฟ้าให้อีกด้วยนะครับ sport bar ตัวนี้นะครับมีการออกแบบดีไซน์มาใหม่นะครับเพื่อให้ ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับและเพิ่มความอเนกประสงค์ให้กับทางด้านท้ายรถยังมีการออกแบบนะครับบันไดด้านข้างนะครับที่เหยียบขึ้นเพื่อรัดสัมภาระหรือหยิบสิ่งของนะครับที่ท้ายกระบะอีกด้วยนะครับไฟท้ายตัวนี้นะครับเป็นแบบ LED นะครับผมและก็มีการเสริมนะครับครอบไฟท้ายให้อีกด้วยนะครับผม ในส่วนของทางด้านฝาท้ายนะครับตัวนี้มีการออกแบบดีไซน์มาใหม่นะครับทำให้ท้ายรถดูบึกบึนเพิ่มมากขึ้นนะครับผม มาพร้อมโลโก้ที่มีกล้องถอยหลังให้อีกด้วยนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับเราย้ายจาก ห้องโดยสารนะครับมาอยู่ที่ฝาท้ายกระบะพร้อมกุญแจล็อกให้อีกด้วยนะครับ ยังมีช่องเสียบ C-clamp ให้อีกด้วยสำหรับท่านที่ DIY หรือเข้าไซต์งานนะครับสามารถ DIY หรือใช้งานที่ท้ายรถได้เลยนะครับพร้อมมีปลั๊ก นะครับช่อง outlet 12 โวลต์และ 230 โวลต์นะครับสามารถทำกิจกรรมทำงาน DIY ได้ที่ท้ายรถ ในส่วนของตัวด้านพื้นกระบะนะครับตัวนี้นะครับมีการออกแบบมาใหม่นะครับผมความลึกนะครับจากของเดิมนะครับพื้นกระบะถึงขอบกระบะเนี่ยจะอยู่ที่511มิลลิเมตรตัวใหม่ตัวนี้ Next Gen ทุกรุ่นนะครับจะอยู่ที่529มิลลิเมตรทำให้ความจุของเรานะครับเยอะที่สุดในท้องตลาดอีกทั้งนะครับยังสามารถรองรับการใส่พาเลทโดยของเรานะครับโดยการขยายซุ้มล้อนะครับผมออกอีกนะครับจากเดิมนะครับ 1,171 มิลลิเมตรเป็น 1,224 มิลลิเมตรนะครับทำให้ท้ายรถมีปริมาตรความจุและยังสามารถบรรทุกสิ่งของใหญ่ๆได้ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของทางด้านภายในนะครับ มีการออกแบบมาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหรือมือเปิดประตูด้านในนะครับเบาะไฟฟ้าปรับ 8 ทิศทางนะครับ ทั้งคนขับและผู้โดยสาร หน้าจอวิทยุ Sync 4A นะครับ สามารถสั่งงานด้วยเสียง ยังตั้งค่าตัวรถนะครับ ได้ที่หน้าจอ Sync 4A แท่น Wireless Charge นะครับ ตัวนี้เป็นแบบชาร์จไร้สาย Android Auto และ Apple CarPlay แบบเชื่อมต่อไร้สายนั่นเองนะครับพวงมาลัย multifunction ปรับ 4 ทิศทางนะครับ ตัวนี้หุ้มหนังให้อีกด้วย หน้าจอดิจิตอลขนาด 8 นิ้วนะครับ ให้ดูมีความทันสมัยเพิ่มมากขึ้น และยังมีอีกหนึ่งระบบที่แนะนำนะครับ ก็คือแอปพลิเคชัน Ford Pass นั่นเอง สามารถเช็คสถานะตัวรถนะครับ ว่ามีสิ่งใดทำงานผิดปกติหรือไม่ หรือจะเข้าเช็คระยะนะครับ สามารถนัดเช็คระยะได้จากแอปพลิเคชัน Ford Pass นั่นเองนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ และเทคโนโลยีเพิ่มมาให้อย่างครบครันเลยทีเดียวตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นความทันสมัยและเทคโนโลยีความปลอดภัยมีมาให้เกินค่าตัวเลยทีเดียวนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ทางด้านล่างครับ หรือโทรด่วน 0896661542 นะครับ และช่องทางเพจ Facebook Ford Promotion จัดเต็ม by ตังเม คลิปนี้นะครับ ผมปอบุษราขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ